ธุสาธุอันนี้สารหยังนี่ครับนี่
ร้านภูขาวครับ
สารปูขาว
ครับ
กับแม่หยังเกาะสารตาสารยายอ่ะอาจารย์หยำอาจารย์ล้ำนะครับ
ยังยังให้
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ดีครับอาจารย์ลำครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
นี่หลายๆช่องเพิ่นมานี่
ครับ
เอ่อได้ยินข่าวว่า
ครับ
เลขของอาจารย์นี่
ครับ
เข้ามาแล้วสามงวดติดเด้
ครับ
อ่าโดยได้เลขมาจาก
อืม
เสือกผูกข้อ
ครับ
อ่า
เชือกผูกคอ
อ่าจริง ๆ นี่มันเข้ามาหางวดได้ของน้องตานี่ เข้าสองเออได้สี่งวดแล้วน้องตาสองน้องสเลือกเสือกน้องสมชายอีกสองเออนะครับ ติดกันเลยนะเนาะอาจารย์เนาะอืมล่าสุดอาจารย์เปิดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
อ่าหลักฐานเขามีอยู่นี่นี่งวดล่าสุด
งวดงวดล่าสุดบ่ อ๋อนี่ได้
อ่าไอ้นี่คืองวดล่าสุด
เจ็ดแปด
แต่ยายสวยบอกว่าบ่ถือได้นี่ ให้เจ็ดแปด
ถ้าออกตัวกลับแล้วว่าบ่ถือ
แมน
โอ้ย
เลขเพิ่นให้เจ็ดแปดแต่เลขไปออกแปดเจ็ด
ซื้อเลขมันก็ต้องกลับในตัว
แมนบ่
แมน
เออ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะอันนี้ฉะนั้นมามื้อนี้เนี่ยคือ หลายช่องนี่เพิ่นอยากได้เลขเสื้อผูกข้อของน้องสมชาย
อืม
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ได้เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์เว้าสู่ฟังในว่า ในขณะที่เฮ็ดมีอาการมีหยังเกิดขึ้นเว้าสู่
มันแบบว่าปวดหัวนะปวดหนีบเขาหนีบเขาได้นะ
ครับ อืม
จนว่าสิหนามืดพุ่นละเพราะเอาบีบมือบีบหัวไปจังซี่
ครับ
ปวดหัวแห้ง
อาจารย์ไปทำพิธีมาแล้ว
ครับไปทำพิธีมาแล้วงวดก้อนกับปวดอยู่แต่มันบ่ปวดแห้งงวดนี้
อืม
อืม
ปวดแห้ง
อืม
ปวดจนว่าผมเอามืองุ้มไว้จังซี่เลย
ครับ
มันปวดหัว แสดงว่างวดนี้คักแข้ง งวดนี้ก็ได้สามตัวแล้ว
ตัวใดครับ
ก็ได้
ไปเฮ็ดแล้วบ่ครับ
เห็ดแล้ว
ไปเฮ็ดเมื่อไหร่ครับอาจารย์
หาซี่หนึ่งบ่ไอ้ที่
แม่นครับเลขสามตัว
มาในสองตัวก็หกเก้า
เฮ็ดได้จักมือเฮ็ดได้สามมือเหรอ
เฮ็ดได้จักมือแล้วครับเฮ็ด
ว่ามัน
สามมือ
เฮ็ดมือวันพุธ
วันนี้มันเท่าไหร่นะสามหมื่นบ่
สี่มือพอดีครับ
สี่มือครับ อืม คือเลขเสือกที่เอาไปเฮ็ดนี่เป็นเสือกที่ส่งมาจากอ่าจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นเอามาให้เนาะ
ครับครับ
เอ่อช่วงแรกที่เฮ็ดนี่คืออ่าเพิ่นบอกว่าสิให้สี่งวด อืมเฮาเฮ็ดไปแล้วสามงวด เข้าไปแล้วสสองงวดแรกเอามานี่คือผิดเนาะอาจารย์อ่างวดสองงวดสามนี่เข้างวดนี้ถือว่าเป็นงวดสุดท้าย
วันที่สี่
งวดที่สี่
โอ้
อืมงวดสุดท้ายนะครับ
ครับ ผมก็ฝันดีพร้อมนะ
อ่าอ่าฝันจากไหนเนาะอาจารย์
ผมก็โอ้ยฝันดีปันว่ามันเข้าได้ละ
อืม
เขียนให้นะครับ อาจารย์
เอาเขียนเขียนตัวเลขที่
ฝันว่าจะได้อาจารย์เราความฝันให้ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเด็กน้อยสี่คนมาฝันที่
มาฟ้อน
ฟ้อนอ้อมกันอยู่
อืม
ผมก็เลยว่าเลขเข้าแล้ว
ฟอนออมอาจารย์เลย
สิบ่ตีเป็นตัวใหม่
อืม
ถือว่าเห็นเด็กจะมีโชค
ครับ
ใช่ครับ
เอาตามที่ทำพิธีได้คือเก่าตัวเก่า
ครับเอาตัวเก่า
ครับ
ผมบ่เปลี่ยนแปลงนะตัวเก่าเก่าเลย
เน้นย้ำตัวใดครับ อาจารย์
ฮะ
ตัวใดครับ
ผมมัก มักไอ้สามตัวบนล่ะ
ครับ
มักสามตัวเลย ตัวตัวใดเนี่ยเนาะอาจารย์อะ
ห้าสี่หนึ่ง
เอาบอกอาจารย์ที่ได้เขียน
ฮะ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ห้า สี่หนึ่ง
พิมพ์ครับ อ่ะเมมมาครับหาซีหนึ่งหกเหงางามเฮง
กำลังพิมพ์อยู่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเนาะ
ครับ
อ้วนอ่ะ
แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยอาจารย์
โอ้โอ้นี่
โอ
บ้อกไปเนี่ยตัวที่สอง
ยลายเส้นงามคัก
ตัวหนังสือลายเส้น
ตัวที่สองหกเก้าครับ
หกเก้าห้าสี่หนึ่งกับหกเก้า
ครับ
นี่
ห้าสี่หนึ่งหก
อ๋อ
ผมก็ฝันดีมาตลอดนะ
เก้า
ครับ
แต่แต่ในความฝันนี่ อาจารย์ไม่ได้ตีเป็นตัวเลขอีหยังอีกแม่นบ่ครับ
บ่ครับ ผมสิบ่ตีเลย
ถือว่าเด็กน้อย มาแลนอ้อม มาฟ้อนอ้อมนี่ถือว่าเป็นฝันดี
ครับฟ้อนอ้อมสี่คนครับซ้ำอีนาโมนี่ล่ะ
แต่คิดว่ามีโชคอย่างเดียว
ครับ
ครับ
งวดก่อนผมก็ฝันว่าเขาเจ้าฟ้อน มันก็ออกตรงๆเลยเนาะจังซี่
อ๋อ
อืม
ครับ
จานหมุนจังสิ
บ่
โอ้นี่อ่ะเดี๋ยวผมสอซูมนี่
บ่ได้ตีเป็นตัวเลขเนาะ
ครับครับผมบ่ตี
ก็เอาเป็นตัวที่ไปทำพิธีได้
โอเค
ครับเอาตัวทำวิธีได้
สามตัวก็ก็มีห้าหนึ่งสี่เอ้ยห้าสี่หนึ่ง
ครับ
สองตัวหกเก้าแค่นั้น
ครับ ครับ
เห็นบ่ล่ะ
แต่ว่ากลับน้ำแน่เด้อ
ครับ
เธอสิว่าบ่ถืออีก
เออเดี๋ยวสิว่าบ่ถืออีก
ซื้อเลขบ่กลับเพิ่นว่าบ่ถือเพิ่
เออ
กลับ
นว่า
อืม
จังไหน
แม่น
กลับจังไหนกลับจังไหน
อือฮึ
หกเก้ากับเก้าหกไปน้ำแน่ตัวเนาะ
นะ อืม
อืมสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่
อ่า
สี่ห้าห้าสี่ไปจั่งซั่นล่ะเนาะ
เออนั่นคือเว้าถูกว่า
ห้าหนึ่งไปจั่งซั่นตัว
หาหาซี่หนึ่งก็
น่ะ
เออเว้าถูกแล้ว
ตัดออกมาเป็นสองตัวก็
เออ เอาลงให้แล้ว
หาซี่หาหนึ่ง
ครับ
ครับ
สี่หนึ่งเห็นตัวแล้วก็ไปกลับพร้อมเนาะบนรางเนาะ
อ่ะ ครับ
ครับ
อืม
เลขสามโตวนี่ก็อยากเรียนท่านผู้ชมว่ามันกินยาก
ครับ
อืม
ตั้งแต่เสือกเอามานี่บ่เคยเข้าจักเถื่อ
สามตัว
สามโตว
เขาแต่สองตัว
แม่นตัดเล่นน้ำแน่ อืม
การหันมา
นะครับ ก็
เขาสองงวดติดแล้ว
ไอเสือกเส้นนี้เนี่ยบ่สองงวดติด
สองงวดติด
งวดแรกให้ได้ศูนย์หกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นั่น ไอ้เจ็ดแปดนั่นแหละ
อ๋อครับ
อืม ก็เลยว่ามีอีกหมองหนึ่งที่ให้เลขแม่น แล้วก็เสือกเส้นนี้จะเป็นเส้นเอ่องวดสุดท้ายอ่าหลังจากเลขออกแล้ว ก็สิให้อาจารย์เพิ่นทำพิธี
ชาพนากิจ
อ่าชาปนกิจส่งดวงวิญญาณ
อ๋อ
อืม ให้เพิ่นเนาะอืม
ฌาปนกิจเชือกกันไหน
ถึงบ่ถือ ชาพนกิจเชื่อ
แม่น
เห็นมาครับ
เสียกับพาแลมพุ่นเด้
ฮะ
ถึงบ่ถือก็ทำพิธีให้เพิ่น
ครับอ๋อครับ
แม่น เพราะว่าเฮาเฮาใส่สัจจะ
เพราะว่าเพิ่นให้สี่งวด
ครับเพิ่นว่าสิให้สีงวด
อืม
สิถือหรือบ่ถือก็ต้องเฮ็ดพิธีให้เพิ่น
อืม
คือเอ่อคือเสื้อของน้องสมชายเพิ่นบอกว่าสิให้สามงวด
ครับ
อืมพอสามงวดเฮาก็
เฮาก็
ต้อง
ฌาปนกิจเพิ่นไป
ฌาปนกิจอืม
ทำบุญให้เพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็คือกันเพิ่นให้สี่งวดนี่ก็
ครับ
นี่งวดที่สี่
จะถือหรือบ่ถือก็สร้างคืองวดสุดท้ายนี่
แม่น
แม่นแม่นครับแม่น
ครับ
ถือหรือบ่ถือก็ต้องฌาปนกิจทำบุญให้เพิ่นคือกัน
แม่นครับผม แม่นครับ
สวดส่งวิญญาณ
อืมครับเอาผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับที่
อืม ครับ
ยังมีโอกาสเหลืออยู่งวดหนึ่ง
แม่น
อ่าครับ
อ่
สามงวดไม่ต้องเสียใจ
นะครับ
อืม
ครับ
นั่นหรอครับ
บ่ต้องเสียใจที่บ่ได้งวดที่ผ่านมาเนาะโอ้
ครับ ครับมันมันอยู่อยู่ไกลกันเนาะอ่าทางที่เดินทางมามื้อนี้ถือว่าพี่น้องทั้งหลาย
ครับ
ๆ ช่องนี่น่าจะเป็นท่านที่โชคดีได้
ครับ
เอ่อได้มาตามตัวเลขของอาจารย์ลำนะครับเสือกเส้นสุดท้ายนะครับ
ครับ
อืม
ผาสะเล่น
ถ้าแสลนยังดี
อ่าสีจังสีเลยนี่โอ้จังสีเลยตัวนี่
เออ
แบบนั้นเลยที่
เออ
อืมนะครับ
ว่าไม่ขาดเนาะ
บ่มีขาด
อืม ก็ถ้าเพิ่นฝันแนวนี้เห็นเด็กน้อย จังซี่นี่ รับประกันว่าบ่พลาดเนาะอาจารย์เนาะ
มือนั่นกับฝันว่าเขาพ่นฟอดอ้อมเนาะ
อ่า
นั่นก็ออกตรงๆเลยหกศูนย์เนาะ
แม่นแม่นอืมถ้าเฮาสิแปลตามความฝันเด็กน้อยกับ
ผมถือว่าแปลนะ
เด็กน้อยกับหนึ่ง
หนึ่ง
ผู้เอ่อไม่ยิ่งกับเป็นสี่เข้ากันนี่เนาะ
มันก็เข้ากันกับเลขนี่พอดี
เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่เอาจัดเต็ม
ครับ
เอามาเบิ่งอีกจักรอบเนี่ย
เบิ่งอีกเจ้ารออีกบ่
ครับ
บ่บ่ทันคัก
บ่ให้ให้เบิ่งคักๆอีกจักรอบให้พี่น้องได้แคปอ่ะ
เอาคักคักโลดอาจารย์เออให้เพิ่นคักคักโลดอืม
เอาเอาเลยครับ ผมบอกว่าเป็นแล้ว
อ่ะ ห้าสี่หนึ่ง
ห้า อืม
หกเก้า
ครับ
แค่นั้น
ครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องไปตัดเล่นก็ห้าสี่ห้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
สี่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็สองตัวน่ะหกเก้าไปกลับเอาเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ตีลังกา
ได้บ่
เชือกผูกคออาจารย์ล้ำนะครับ
เอ้า
ที่หนึ่ง
ไม่ใช่ผูกคออาจารย์ล้ำ
ไม่บ่แม่นอาจารย์ลำโอ้
อาจารย์ล้ำทำพิธี
เสือกผูกข้อน้องสมชายอะ
อาจารย์ตกใจ
อาจารย์เล่าหัวเราะ
อาจารย์ตกใจอาจารย์สะดุ้งเลยป่ะอาจารย์ไม่สะดุ้งสะดุ้งอ่าขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณหลาย ๆเอา
ขอบคุณอาจารย์ละลายครับผม
อ่าสุดท้ายนี่ก็ให้อาจารย์ ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณอาจารย์ล้ำ
บ
ซับแสลบอยู่บอกกันเด้อครับเด้อจานเด้อ
มากๆ
ครับ
อ่ะ
งวดที่แล้วเจ็ดแปดด้วยครับที่งวดนี้ครับ งวดวันที่อะไร
หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เบิ่งเอาเนาะ
ครับ
ผู้ใดเป็นให้
นี่นะครับ งวดที่แล้วครับเจ็ดแปดครับ
เอาไว้ยังใส่ประโยชน์บ่ได้มันบูบไปแห้ง
ครับ
นี่งวดที่มาครับนี่หาสี่หนึ่งคำหกเก้าครับ
ครับ
ได้ยินบ่หรือเปล่างวดที่แล้วแปดเจ็ดครับ งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้หาสี่หนึ่งครับ ครับหกเก้าครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ